สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีพฤษภประจำปักหลังของเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2564 ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อเข้ามาทางไลน์ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะขึ้นรายละเอียดไลน์ดีของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีพฤษภประจำปักหลังของเดือนพฤศจิกายนปี 2564 กันเลยนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนปี 2564 นั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 13 มิถุนายนนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ ท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุนั้นถือว่าเป็นช่องน้องใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจเป็นจำนวนมากหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ชาวราศีพฤษภครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนปี 2564 นั้นพอเปิดขึ้นมานะครับเป็นไพ่ใบแรกนี่คือไพ่9ถ้วยนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้มีความสำคัญต่อชาวราศีพฤษภค่อนข้างมากนะครับถ้าเป็นเรื่องการเรื่องงานนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการขายของกินเช่นเป็นร้านอาหารอย่างนี้นะครับจะถูกโฉลกกับชาวราศีพฤษภค่อนข้างมากหรือว่าเปิดร้านขายของชำนะครับผมขายของกินของใช้ขายข้าวสารอาหารแห้งน้ำตรงน้ำตาลแป้งอะไรพวกนี้นะครับดีมากเหมือนกันนะฮะสำหรับไพ่ใบนี้บางท่านนะครับผมอาจจะทำธุรกิจนี้มาแล้วแล้วก็พอมาถึงในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นต้องบอกเลยนะครับว่ายอดขายนี่นะครับรับรองเลยนะครับถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับเดือนที่ผ่านมาหลายๆเดือนนี่นะครับเดือนนี้จะมีความโดดเด่นมากเลยนะครับและบางท่านนั้นต้องการอยากจะเริ่มธุรกิจค้าขายแบบนี้ก็สามารถที่จะเริ่มได้ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้รับรองว่ามีอนาคตอย่างแน่นอนเลยนะครับ ส่วนไพ่ใบถัดมานะฮะนั่นก็คือไพ่ Queen of Pentacles นะครับผมมองว่าเป็นไพ่ราชินีเหรียญแล้วก็มองถึงตัวของผู้หญิงชาวราศีพฤษภนะครับผู้หญิงชาวราศีพฤษภนั้นเป็นผู้หญิงที่มีความคล่องแคล่วว่องไวมากการค้าการขายนี่นะครับผมทำได้ดีและก็เป็นคนที่ทำงานมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับนอกจากที่จะทำงานเร็วแล้วยังถูกต้องแม่นยำด้วยนะครับผู้หญิงชาวราศีพฤษภนั้นนี่นะครับผมจะทำอะไรนะฮะจะสร้างครอบครัวหรือจะทำอะไรนั้นส่วนมากจะต้องลงมือด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองสร้างด้วยตัวเองแล้วจะประสบผลสำเร็จนะครับจะรอคนอื่นมาทำให้จะรอฟงรอแฟนมาทำให้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับตัวเองทำเองนั้นจะดีที่สุดนะฮะเพราะว่าเป็นคนที่ทำงานดีมากมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้คือไพ่ Justice นี่นะครับผมว่าเป็นตัวแทนของผู้ชายชาวราศีพฤษภได้ค่อนข้างดีเหมือนกันผู้ชายชาวราศีพฤษภนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบมากรักอิสระด้วยนะครับสังเกตดูได้ว่าถ้าทำงานนี้นะครับถ้าเลือกได้อยากจะนั่งห้องนั้นคนเดียวไม่ต้องการอยากจะไปนั่งห้องนั้นรวมกับใครอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับห้องทำงานอยากอยู่ตัวคนเดียวและที่สำคัญนะครับผมใครจะมาหยิบจับข้าวของที่อยู่บนโต๊ะที่ได้วางเอาไว้นี่นะครับจำได้หมดนะฮะเพราะว่าเวลาที่เขาหยิบไปแล้วเขาเอามาคืนของมันจะไม่วางเหมือนเดิมนั่นเองท่านจะจำได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะโกรธมากเลยนะฮะแล้วก็เหมาะกับงานราชการที่เกี่ยวข้องกับการปกครองผู้คนหมู่มากเช่นรับราชการในกระทรวงยุติธรรมนั่นเองนะครับผมเช่นเป็นนักกฎหมายนะฮะเป็นอัยการหรือว่าเป็นผู้พิพากษานี่ดีมากเลยนะครับมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้เป็นใหญ่เป็นโตอย่างแน่นอนและนะครับท่านที่ทำงานรัฐวิสาหกิจก็ดีด้วยเช่นกันนะครับไพ่ Justice นี่หรือว่าท่านที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการเป็นสถาปนิกในการออกแบบโครงสร้างตึกใหญ่ๆตึกใหญ่ๆนะครับที่มีความสลับซับซ้อนในการออกแบบนี่นะครับต้องใช้เวลาในการออกแบบความละเอียดรอบคอบต้องสูงเพื่อความปลอดภัยของผู้คนด้วยนี่นะครับจะทำงานด้านนี้ได้ดีแล้วก็เหมาะสมนะครับและนอกจากนั้นถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการเป็นนักบัญชีนะครับการเป็นนักบัญชีชื่อดังอย่างนี้นะครับหรือคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของฝ่ายบุคคลอย่างนี้นะครับไพ่ Justice นี้ก็ให้คุณด้วยเช่นกันแล้วก็ในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นงานของท่านจะเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับท่านที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านของการเป็นนักออกแบบอิสระนั่นก็หมายความว่าการเงินของท่านจะดีนั่นเองนะครับแต่ว่าท่านที่ทำงานราชการงานเข้านั่นก็หมายความว่าท่านจะได้โชว์ผลงานผู้หลักผู้ใหญ่จะได้เห็นผลงานของท่านแล้วมีโอกาสที่จะผลักดันให้ท่านนั้นเจริญเติบโตในสายงานของท่านในอนาคตอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมเป็นไพ่9ไม้เท้าชาวราศีพฤษภอาจจะเจอปัญหาและก็อุปสรรคในการงานพอสมควรในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้บางท่านนี้นะครับอยู่ในช่วงของการลังเลเลยนะครับว่าจะตัดสินใจยังไงดีเมื่อเจอปัญหาแบบนี้เมื่อเจออุปสรรคแบบนี้หากว่าท่านมีข้อมูลไม่เพียงพออย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะพลาดพลั้งมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้นั่นเองนะครับขอให้ท่านยืดเวลาออกไปหาข้อมูลก่อนหรือว่าหาจังหวะเวลาที่เหมาะสมก่อนค่อยตัดสินใจนะครับผมแล้วก็บางท่านนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องงานแล้วก็เกิดความผิดพลาดเรื่องงานขึ้นมาในตอนนี้อยู่ในช่วงของการแก้ไขอยู่นั่นเองนะครับผมหากว่าท่านแก้ไขได้นี่นะฮะแล้วก็ไม่มีคนมากลั่นแกล้งนี่ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่ในขณะเดียวกันนะครับหากว่าท่านนั้นทำผิดพลาดลงไปอีกครั้งหนึ่งท่านมีโอกาสที่จะโดนโยกย้ายนะครับไปอยู่แผนกอื่นหรือว่ามีโอกาสที่จะต้องเปลี่ยนงานเลยนะครับผมดังนั้นต้องตั้งใจให้ดีหากว่ายังตัดสินใจไม่ได้ในตอนนี้ให้ขยายเวลาออกไปก่อนนะครับหาข้อมูลหาช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับค่อยตัดสินใจนะครับ ส่วนไพ่ The Fool นี่นะฮะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของความคิดไอเดียต่างๆนี่นะครับมันเจอจริงๆนะฮะในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้นชาวราศีพฤษภนี่ต้องบอกเลยนะครับทั้งชายและหญิงมีไอเดียที่บรรเจิดเลิศเลอจริงๆนะครับอยากทำนู่นอยากทำนี่และไอเดียของท่านดีเพียงแต่ว่าหากท่านคิดแล้วให้คนอื่นไปทำนี่ผมว่าดีมากนะครับแต่ถ้าหากว่าคิดแล้วลงมือทำเองผมกลัวว่าท่านจะทำไม่สำเร็จเพราะว่าชาวราศีพฤษภนั้นบางทีอาจจะไม่รอคอยอะไรนานขนาดนั้นเป็นคนที่เบื่อง่ายนั่นเองนะครับเป็นคนที่ทำงานเร็วเป็นคนที่ทำงานดีแต่ว่าบางทีอาจจะรอคอยอะไรต่างๆได้ไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับคิดแล้วให้คนอื่นทำอย่างนี้ดีนะครับผมสำหรับไพ่ The Fool นี่เป็นเจ้าโปรเจกต์จริงๆนะครับ มาที่ไพ่ Judgment กันบ้างนะครับผมเราจะสังเกตดูได้นะฮะว่ามีคนกำลังลุกขึ้นจากโลงศพนั่นหมายความว่าเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่นั่นเองนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าชาวราศีพฤษภนั้นดวงของท่านนั้นหักเหในครั้งสำคัญสำคัญมาแล้วหลายครั้งในชีวิตของท่านนี้นะครับผมมาถึงในช่วงนี้บางท่านนั้นอาจจะตกงานอาจจะว่างงานมานานพอสมควรแล้วชาวราศีพฤษภนะครับที่ตกงานว่างงานจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะครับอาจจะมีคนชักชวนไปทำอะไรใหม่ๆอาจจะกำลังเริ่มต้นงานใหม่ๆในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี่แหละแล้วรับรองเลยนะครับว่าจะดีกว่าเดิมไพ่ใบนี้ยังให้ความหมายอีกนะครับว่าบางทีธุรกิจของเราการค้าการขายของเราเราลงทุนเราทุ่มเทนะครับกับธุรกิจด้านนี้อย่างเต็มที่กลับไม่สำเร็จนะครับสิ่งที่สำเร็จนั้นกลับกลายเป็นว่าเราไม่คาดคิดเลยว่ามันจะทำเงินทำทองทำธุรกิจให้เราได้ดีขนาดนี้อันนั้นจะประสบผลสำเร็จนะครับหรือบางท่านนี่นะครับผมทำธุรกิจนะฮะแล้วก็ลุ่มๆดอนๆมาโดยตลอดนะครับพอมาถึงในช่วงเดือนพฤศจิกายนยอดขายดีขึ้นนะครับการเงินดีขึ้นนั่นหมายความว่าตัวท่านเองนั้น ลอดพ้นนะครับผมจากการขาดทุน ลอดพ้นจากการยุบบริษัทยุบร้านค้าของท่านนั่นเองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ Judgment เนี่ยเป็นไพ่ที่ให้มุมบวกที่ดีมากๆอีกใบหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับท่านที่กำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆขอให้ท่านตั้งใจนะครับทำมันอย่างเต็มที่นะฮะแล้วจะประสบผลสำเร็จนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับคือไพ่10เหรียญถ้าเกี่ยวข้องกับการงานถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับการขายนะครับท่านที่ทำหน้าที่นะฮะเป็นฝ่ายขายอสังหาริมทรัพย์ฝ่ายขายคอนโดฝ่ายขายบ้านเดี่ยวฝ่ายขายทาวน์เฮาส์บ้านแฝดอะไรทำนองนี้นะครับในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นจะมีลูกค้ามาติดต่อท่านมากขึ้นท่านมีโอกาสที่จะขายได้เยอะขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้และนอกจากนั้นมาถึงไพ่ใบนี้กันบ้างนะครับนี่คือไพ่9เหรียญนะครับผมไพ่9เหรียญนี่หมายถึงท่านจะได้มรดกตกทอดนั่นเองนะครับท่านมีโชคที่จะได้บ้านมีโชคที่จะได้รถใหม่ป้ายแดงนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี่ดวงของท่านค่อนข้างดีการเงินของท่านค่อนข้างดีแต่ว่าการเงินจะดีอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปคุยในช่วงของการเงินอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ในตอนนี้นะครับผมขออนุญาตย้อนขึ้นไปที่ไพ่ Page of Pentacles หน่อยก็แล้วกันนะครับนั่นหมายความว่าบุตรบริวารของชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นค่อนข้างที่จะดีนะครับค่อนข้างที่จะให้คุณกับท่านนั่นหมายความว่าท่านที่มีลูกน้องนะครับมีพนักงานต่างๆเขาก็จะทำงานดีนั่นเองนะครับผมผลงานจะเห็นแบบเต็มๆเลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้สร้างปัญหาให้กับท่านส่วนท่านที่มีลูกนะครับผมหมายความว่าลูกของท่านนั้นจะตั้งใจเรียนจะนำข่าวดีจะนำเรื่องที่ดีมาให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ปลาบปลื้มใจนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีมากๆเลยสำหรับไพ่ใบนี้นะครับ คราวนี้มาที่ไพ่ที่สำคัญบ้างไพ่ The Sun อยู่ในตำแหน่งที่10นะครับถือว่าเป็นไพ่บทสรุปนั่นเองนะครับที่อยู่ในตำแหน่งนี้ผมถือว่าเป็นไพ่ให้คุณมากๆเลยนะครับกับชาวราศีพฤษภเอาที่เรื่องของร่างกายกันก่อนกันแล้วกันนะครับหลายๆคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะฮะในช่วงที่ผ่านมาพอมาถึงในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้นหลายๆท่านเริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มอยู่ในช่วงพักฟื้นบางท่านนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยมานานแล้วนะครับผมรักษายังไงก็ไม่หายในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นหมายความว่าตัวท่านอาจจะไปเจอกับหมอดีหมอเก่งหมอที่ถูกกับโรคหรือว่าหมอจัดยาแล้ว เป็นยาที่ถูกกับโรคของท่านกินแล้วทุเลาลงกินแล้วดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับร่างกายของท่านนั้นมีโอกาสที่จะหายกลับมาเป็นปกติได้ขอให้ท่านมีกำลังใจขอให้สู้กันต่อไปก็แล้วกันนะครับในจุดนี้ และไพ่ The Sun นี้นะครับยังให้คุณกับเรื่องของงาน บางท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของงาน ตอนนี้โดนกดดันอย่างหนักนะครับผมไม่น่าเชื่อเมื่อไพ่ The Sun นั้นเกิดขึ้น อะไรต่างๆมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับ คนที่ไม่เคยดีกับเราก็จะกลับมาคุยดีกับเรากลับมาให้ความช่วยเหลืออย่างนี้ แล้วก็งานของท่านที่มีปัญหาก็จะมีทางออกมีทางแก้ไขที่ดีขึ้นอย่างนี้ นั่นคือคุณของไพ่ The Sun นะครับ ส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงนี่ไพ่ The Sun ให้คุณถูกต้องสูงสุดมากเลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นนักร้องนักแสดงเป็นดารานี่นะครับ บอกได้เลยนะฮะว่าท่านจะมีผลงานที่โดดเด่น แล้วก็มีงานที่มากขึ้น มีอีเวนท์ที่มากขึ้น มีคอนเสิร์ต สามารถที่จะจัดคอนเสิร์ตไปร้องตามงานต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ การเงินของท่านก็จะดีขึ้น ท่านที่เป็นดาราเป็นนักร้องผลงานของท่านเพลงของท่านนั้น จะได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ และนอกจากนั้นไพ่ The Sun นี่ยังให้คุณกับคนธรรมดาสามัญชนอย่างเราๆนี้ด้วยนะครับ ท่านที่ทำงานท่านก็จะมีชื่อมีเสียงนะครับในวงงานของท่านนั่นเอง จะได้รับคำชื่นชม จากทางด้านของเพื่อนร่วมงานได้รับคำชื่นชมจากผู้บริหารผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ท่านที่ประกอบอาชีพเป็นแม่ค้าแม่ขายไลฟ์สดขายของในสื่อออนไลน์ต่างๆ ในเพจต่างๆ ในช่องทางต่างๆ นั้น ยอดขายของท่านก็จะดีขึ้นนะครับ จะมีคนติดตามจะมีคนเข้าไปดูท่านเยอะขึ้น ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านของการเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ผลิตคลิปวิดีโอต่างๆ แล้วก็อัปโหลดใน YouTube นะครับ หรือว่าอัปโหลดใน TikTok อย่างนี้นะครับ ผมอัปโหลดในสื่อต่างๆเนี่ยก็จะได้รับความนิยม จะมีผู้ติดตามมากขึ้นนั่นเองนะครับ จะสังเกตได้อย่างชัดเจนเลย เพราะว่าไพ่ The Sun นั้นจะให้คุณมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนั้น ต้องบอกว่าเป๊ะมากเลยนะฮะสำหรับไพ่ใบนี้ คราวนี้มาคุยกันถึงเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภมีไพ่การเงินที่ดีมากเลยนะครับผม อย่างเช่นไพ่นี้นะฮะ Queen of Pentacles เนี่ยการทำมาค้าขายก็จะดีขึ้นนะครับลู่ทางในการหาเงินของท่านก็จะดีขึ้น แล้วก็ไพ่ Page of Pentacles นี่นะครับ บุตรบริวารนะฮะก็จะนำโชคมาให้กับท่าน บางทีบางท่านนี่นะครับ บุตรเรียนหนังสือจบแล้วนะครับ ลูกเต้าเรียนหนังสือจบแล้วไปทำการทำงาน พอทำงานแล้วนี่นะครับเขาก็อาจจะให้เงินกับคุณพ่อคุณแม่เป็นรายเดือนอย่างนี้เป็นต้น ก็ถือว่าบุตรบริวารของท่านนั้น ให้โชคกับท่านอย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนไพ่10เหรียญนี่อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ท่านมีโอกาสที่จะได้เงินจากการขายอสังหาริมทรัพย์ ขายที่ดินขายบ้านที่ท่านประกาศเอาไว้ จะขายได้นะครับในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ หรือว่าท่านที่ทำงานนะครับเป็นฝ่ายขายเกี่ยวกับทางด้านของการขายอสังหาริมทรัพย์ ท่านก็จะมีลูกค้ามากขึ้น ตัวท่านเองนั้นก็จะได้ค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นค่าตัวแทนมากขึ้นอย่างนี้ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำจริงๆนะครับยังไม่พอนะฮะชาวราศีพฤษภท่านยังมีโอกาสที่จะได้มรดกด้วยนะครับ ผมไพ่ใบนี้ไพ่เศรษฐีนี เช่นได้บ้านได้ที่ดิน ได้เงินสดอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผมถือว่าดีมากเลยนะฮะเรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภเป็นอีกหนึ่งราศีและก็เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับเรื่องของการเงินและนอกจากนั้นนะครับเมื่อมีไพ่เดอะซันเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าชาวราศีพฤษภนั้นยังมีโชคในการเสี่ยงดวงด้วยนะครับท่านที่ต้องการอยากจะซื้อลอตเตอรี่นะครับเดินผ่านแผงลอตเตอรี่หยิบขึ้นมาบ้างนะฮะ 3-4 ใบเอาพอได้ลุ้นนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้โชคตรงนี้แต่ว่าเรื่องของการเสี่ยงโชคนั้นต้องบอกก่อนนะครับว่าขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านนะครับที่ได้สั่งสมมานะฮะบางท่านอาจจะได้มากบางท่านอาจจะได้น้อยบางท่านอาจจะไม่ได้เลยก็อยู่ที่บุญวาสนาของท่านนะครับอันนี้ขออนุญาตทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งแล้วกันถ้าเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับสรุปรวมแล้วดวงการเงินของชาวราศีพฤษภในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นดีมากๆเลยนะครับนอกจากจะได้ไพ่เหรียญไม่ว่าจะเป็นไพ่10เหรียญไพ่9เหรียญแล้วยังมีไพ่เดอะซันหนุนนำหนุนเนื่องด้วยนะครับการค้าการขายของท่านนั้นจะขายดิบขายดีประสบผลสำเร็จนะครับท่านที่มีปัญหาเรื่องของการเงินก็จะมีทางออกก็จะมีทางแก้ไขนั่นเองนะครับบางท่านนี่นะฮะทำธุรกิจทำมาค้าขายแล้วติดติดขัดขัดนะครับผมกำลังหยิบยืมเงินอย่างนี้ท่านก็จะได้รับการอนุมัติได้รับการช่วยเหลือนะครับมีโอกาสที่ท่านนั้นจะประสบผลสำเร็จในงานของท่านในธุรกิจการค้าการขายของท่านนั่นเองนะครับ มาดูดวงด้านความรักของชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับท่านได้ไพ่เดอะซันนี้นั่นหมายความว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นทั้งชายและหญิงทั้งคนรักเพศเดียวกันนะครับผมบอกได้เลยนะฮะว่าตัวท่านนั้นจะมีเสน่ห์มากๆท่านที่ยังโสดอยู่ก็จะมีคนเข้ามาทักทายมีคนมาสะกิดโน่นสะกิดนี่นะครับมีโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้เจอคนรักและเมื่อท่านได้ไพ่เดอะฟูลปรากฏเข้ามาด้วยนี่นะครับชาวราศีพฤษภผมต้องบอกเลยนะครับว่าท่านนั้นหล่อเลือกได้สวยเลือกได้จริงๆนะฮะรับรองเลยนะครับว่าเจ้าชู้มากทั้งชายและหญิงนะครับไม่รู้ว่าจะเลือกคนไหนนะครับผมอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะฮะอย่างไพ่ใบนี้นะครับผมคือไพ่9ถ้วยเนี่ยอาจจะเกิดความรักซ้อนขึ้นกับชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี่แหละนะครับเพราะว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิตท่านค่อนข้างเยอะบางท่านนี่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วก็อาจจะไขว้เขวได้นะครับถ้าหากว่าใจไม่หนักแน่นพอนะฮะอาจจะทำให้ท่านนั้นหลงระเริงไปกับเรื่องของความรักได้ด้วยเช่นกันนะครับอาจจะต้องเกิดปัญหากับครอบครัวเกิดปัญหากับตัวท่านได้ ถ้ามีความรักที่หนักแน่นแล้วปัญหาต่างๆเหล่านี้จะไม่เกิดแต่ถ้าหากว่าเมื่อใดนะครับที่ท่านนั้นปล่อยจิตปล่อยใจนะฮะมีโอกาสสูงมากที่ท่านจะไขว้เขวและมีปัญหาความรักตามมาปวดหัวอีกมากมายสำหรับชาวราศีพฤษภนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นนะครับชาวราศีพฤษภที่ได้ไพ่เดอะซันนี่ผมต้องบอกเลยนะครับว่าท่านมีโอกาสที่จะได้แฟนนะครับที่หน้าตาดี มีฐานะดีมีการศึกษาดีด้วยนะครับผมและนอกจากนั้นยังไม่พอนะฮะท่านมีโอกาสสูงมากที่จะได้แฟนที่มีชื่อเสียงนะครับอาจจะไม่ถึงกับว่าเป็นดารานะครับแฟนของท่านแต่ว่าเขามีชื่อเสียงในวงงานนั้นๆหรือไม่เขาอาจจะมีชื่อเสียงในชุมชนนั้นๆไปถามใครก็รู้จักนะครับคนนี้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ เมื่อความรักสมหวังแล้วนะครับสำหรับไพ่9เหรียญนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของความรักที่จะต้องจากลากันนะครับบางท่านนี่มีปัญหากันมานานแล้วล่ะนะฮะอาจจะต้องมีการเลิกรากันไปอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับเมื่อเลิกรากันไปแล้วจะต้องมีการแบ่งทรัพย์สินกันนะครับท่านอาจจะตกพุ่มไม้แต่ว่าเป็นพุ่มไม้เจ้าเสน่ห์เพราะว่าเป็นเศรษฐีนีเลยก็ว่าได้นะครับมีทรัพย์สมบัติมากมายไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินเงินทองอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมจะมีคนเข้ามาในชีวิตท่านเยอะอีกเช่นกันนะครับสำหรับท่านที่ตกพุ่มไม้อย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับย้อนมาที่ไพ่ใบแรกอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับไพ่9ถ้วยนี่หมายความว่าคุณสุภาพสตรีบางท่านนะครับผมอาจจะได้แฟนที่มีอายุมากกว่ามากๆนะครับผมเป็นผู้ใหญ่กว่าอย่างนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือแฟนของท่านนั้นอาจจะเป็นพ่อม่ายคนที่ผ่านการแต่งงานผ่านการมีครอบครัวมาแล้วอย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับยังไม่หมดนะครับเรื่องเกี่ยวกับความรักขออีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนี่คือไพ่ Judgment นะครับถ้าเป็นไพ่ใบนี้แปลความหมายในเรื่องราวของความรักนั่นหมายความว่าเกิดความรักแบบปุ๊บปั๊บนะฮะบางทีบางท่านนี่นะครับคบแฟนมานานแล้วก็ไม่ได้แต่งสักทีนะครับจะแต่งก็ไม่ได้แต่งสักทีแล้วก็เลิกกันไปนะครับพอเลิกกันปุ๊บมาเจอกับผู้หญิงคนนี้หรือว่ามาเจอกับผู้ชายคนนี้คบกันยังไม่นานเลยนะครับเดือน2เดือนเท่านั้นตัดสินใจแต่งงานกันแบบปุ๊บปั๊บเลยอย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับอะไรที่แบบกระทันหันไพ่ Judgment จะเป็นในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับผม และนี่ก็คือดวงของชาวราศีพฤษภในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2564 นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับขอกราบเชิญชวนชาวราศีพฤษภทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอความกรุณาทุกท่านนะครับช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปของผมด้วยจะเป็นการติชมก็ได้นะครับเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมและผมจะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ